สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาลองทำ Samsung นะครับ ปรับ LINEMAN จุดเดียวนะ ขั้นแรกนะครับ เข้าทางเลือกผู้พัฒนา เปิดปลดล็อค OEM เปิดใช้งานครับ การแก้ไขจุดบกพร่อง USB เปิด โอเค โหลด Resolution changer นะครับ เครื่องนี้จะช้านิดนึง เป็นรุ่นเก่าเลยนะครับ Samsung Galaxy เอ แปด นะครับ ถ้ารุ่นนี้ทำได้รุ่นอื่นน่าทำได้นะ เพียงแค่ทำถูกวิธี โหลด Resolution changer นะครับ ติดตั้ง ต่อไปเสียบสาย ระบบก็จะขึ้นมาที่ C อ่า โน้ตบุ๊ก พี ซี นะครับ ลองเปิดดูก่อน มันจะให้ Setup ADB นะครับ หน้านี้เราออกก่อน ไปที่ ADB device นะครับ เอ้ย ไปที่ Fastboot ADB นะครับ พิมพ์ ADB device นะครับ เลขหนึ่ง พอถ้าสมมุติเรายังไม่ได้ register เข้ากับ ADB นะครับ มันจะขึ้น อนุญาตแก้ไขนะครับ แล้วก็อนุญาตตกลงปึ๊บ พอมันอนุญาตเสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นโค้ดของเครื่องนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ ต่อไปครับ adb shell Enter ก็จะขึ้นมาเป็นชื่อรุ่นนะครับ เอ เจ็ด วาย สิบเจ็ด นะครับ พอ ADB device ADB shell เสร็จ ปิด Fastboot นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ คัดลอกโค้ดยาวๆนะครับ สมมุติคัดลอกแล้ว คัดลอกนะครับ สมมุติคัดลอกแล้วมันจะเป็นแบบ อ่ะ ผมโอ้ติดๆขัดๆเอาใหม่นะครับ ให้สร้างเป็นแท็กนะครับ สร้างเอกสารข้อความนะครับ ใหม่ แล้วก็คัดลอกจาก YouTube นะครับ มาเพจลงตรงนี้ก่อน สมมุติบางเครื่องอาจจะเป็นแบบสองบรรทัดอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ สมมุติวางวางในแท็กแล้วเป็นสองบรรทัด ให้ลบนะครับ ให้เหลือบรรทัดเดียว แล้วก็ spacebar ตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็คัดลอก คัดลอกนะครับ ไปที่ ADB Fastboot นะครับ คลิกขวา Enter ถ้าแบบนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาด แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอื่นๆขึ้นมาก็คือทำผิดนะครับ ให้ปิดแล้ว เปิดใหม่ แล้วก็คลิกขวา ใส่โค้ดใหม่นะครับ Enter โอเค ต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไป เปิดและปิดเครื่องมือถือใหม่นะครับ เครื่องนี้ผมทำปุ่มเปิดปิดหาย เปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Samsung ว่าทำได้หรือเปล่า เมื่อ รีสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เปิด Resolution changer ก็จะมีมีไม่มีอ่าหน้าจอถามหา ADB แล้วนะครับ ลองปรับ ผมไม่แน่ใจว่า Samsung เครื่องเก่าอ่ะ มันจะปรับเหลือจุดเดียวเท่าไหร่นะครับ ลองเป็น เจ็ดร้อย กดเรียบร้อยนะครับ Apply เห็นไหมครับ Confirm มันก็จะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับเนี่ย ลองทำให้ถูกวิธีดูนะครับ คลิปนี้น่าจะเข้าใจสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นลองทำ vivo นะครับ จะมี vivo มาทำนะ ลองดูกันนะครับ ขอบคุณนะครับ